สวัสดีนะครับ สวัสดียามวันฝนตกนะครับผม อ่า วันนี้ก็จะพามาชมนกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเมียที่ผมรับเข้ามาใหม่นะครับผม เป็นเจ็ดสิบห้าอินโดนะครับผม อ่า ก่อนหน้านี้ผมใส่ไปด้วยกันแล้ว ตัวผู้ไล่ตีตัวเมียนะครับ ทำให้เกิด หัวตัวเมียเป็นแผลนะครับผม นี่ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ตัวนี้เป็นลูกเพาะผมเองนะครับผม ก็เลยต้องจับมาเทียบกันใหม่นะครับผม เพราะว่าถ้าใส่ไปยังไงตัวผู้ก็ตีนะครับผม อ่า อันนี้สาเหตุที่ตีก็น่าจะเป็นเพราะเรื่องอายุด้วยนะครับ เพราะว่า อายุตัวเมียค่อนข้างที่จะน้อยกว่าตัวผู้ของผมนะครับผม ตัวผู้ของผมอายุก็ประมาณปีกว่าเกือบสองปีแล้วนะครับ ส่วนตัวเมียอายุก็ เก้าเดือนสิบเดือนได้นะครับผม อ่า พอใส่ไปแล้วมันก็ตีกันนะครับผม จะพาไปชมคู่อื่นๆต่อเลยครับผม นี่ครับ วันนี้ก็จะเป็นนกที่บ้านนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวเมียสามสายเลือดนะครับผม จิกไข่นะครับ ตัวนี้จิกไข่ก็เลยต้องหาตัวเมียเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกนกนะครับ ลูกนกข้อที่เก้า เอ่อ ข้อที่แปดนะครับผม ไข่มาสามก็ได้มาสองนะครับผม อันนี้นกคูประจำบ้านหน้านวลนะครับ ส่วนคู่นี้ผมปล่อยตัวผู้ใส่ไปแล้วนะครับผม ก็ตัวผู้ทับทับตัวเมียแล้วนะครับผม คู่ที่เก้าเขาก็เอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นชุดที่เก้านะครับ ส่วนกรงนี้ก็จะเป็นโอวัลติน โอวัลตินนี่ผมจะใส่ไว้ในกรงเลยนะครับผม เพื่อให้เขาได้คุ้นชินนะครับ พอถึงฤดูกาลเดี๋ยวเขาก็ ทำรังไข่เองเลยนะครับนี่ ก็เดี๋ยวอาจจะมีตกแต่งอะไรนิดหน่อยนะครับ เรื่องกันมดของอาหารนะครับ เพราะว่าคนถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับผม อ่า เพราะว่าเราไว้อย่างนี้ มดมันมันขึ้นได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูใหม่นะครับผมว่าจะใช้อะไรกันมดดีเดี๋ยวหาวิธีแก้กันไปนะครับผม นี่นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่เผือกเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็เลี้ยงลูกอยู่สองตัวนะครับ ไข่มาสามเลี้ยงลูกอยู่สองนะครับนี่ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับผม เดี๋ยวพามาดูลูกกันครับ เอ้ย อ่า นี่ลูกของเขานะครับ พ่อแม่คู่นี้ป้อนลูกดีมากเลยครับผม ป้อนลูกค่อนข้างที่จะดีเลยนะ แต่ชุดนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้แบ่งนะครับผม ชุดนี้จะเป็นชุดที่สอง ไม่รู้ว่าจะได้ด่างมาด้วยหรือเปล่านะครับผม นะครับ พ่อนกนะครับผม พ่อนกโคนจุกใหญ่ๆเลยนะครับ โอเค ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาลงให้ชมกันนะครับผมแต่เรื่องต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำวิธีการ แก้วิธีมดขึ้นขึ้นอาหารนะครับผมขึ้นกล้วยอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวก็จะหาวิธีแก้กันไปนะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ